สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับ วันนี้นะผมจะมาตอบคำถามนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการสแกน QR Code ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับ สแกนได้บ้าง สแกนไม่ได้บ้างนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปฉุกละหุกกันอยู่ที่ร้านค้าตอนที่จะจ่ายเงินนะครับผมวันนี้นะผมก็จะมาบอกวิธีการว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ไขให้สแกน QR Code ผ่านง่ายๆทุกครั้งนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ ยอดฮิตมากๆเลยนะที่ถามเข้ามาก็คือว่าจะต้องเติมเงินกี่บาทนะครับ ในแต่ละวันจะต้องเติมทุกวันไหม แล้วถ้าเติมไปแล้วสามารถที่จะโอนกลับเข้าบัญชีธนาคารได้หรือเปล่านะ มีวิธีการโอนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปดูกันเลยครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ปัญหาของบางท่านนะครับที่พบเจอก็คือว่าสแกนผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับ เวลาใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่ร้านค้านะครับ ก็จะไปฉุกละหุกกันตอนที่จะกดสแกน QR Code ที่ร้าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามากดตรงนี้ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับตรงนี้ บางครั้งสแกนได้ บางครั้งสแกนไม่ได้นะครับ บางครั้งสแกนผ่านก็อาจจะเป็นการจ่ายเงินเพียงฝั่งเดียวของเรานะครับผม แนะนำว่าเวลาใช้สิทธิ์นะครับ ให้ไปใช้สิทธิ์ที่แท็บสีส้มนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งตรงนี้นะครับผม ซึ่งจะไม่มีปัญหาเรื่องการสแกนไม่ผ่าน ถ้าเข้ามาใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ให้มาที่แท็บสีส้มเท่านั้นนะ แล้วก็คำถามยอดฮิตมากๆเลยนะครับผมที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเติมเงินทุกวันไหมนะครับผม และจะต้องเติมเงินกี่บาทนะครับ ตรงนี้ผมบอกได้เลยนะว่าเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับ G Wallet ตรงนี้ของเรานะ สมมุติว่าวันนี้ผมต้องการใช้แค่ 150 บาทนะครับ รวมกับของภาครัฐด้วย 150 ก็เป็น 300 ใช่ไหม ก็คือว่าวันนี้ผมต้องการใช้แค่เนี้ย ผมก็จะเติมแค่ 150 สมมุติว่าวันถัดไปผมจะใช้อีกนะครับ ผมก็สมมติผมต้องการใช้แค่100เดียว ผมก็เติม 100 บาทนะครับ ไม่ต้องเติมเต็มนะครับผม หรือว่าใครสะดวกที่จะเติมเต็มไปเลยก็ได้นะครับผม เพราะสุดท้ายแล้วมันก็สามารถที่จะโอนเงินกลับเข้าบัญชีธนาคารปกติของเราได้นะครับผม ซึ่งจะมีแท็บอยู่ตรงนี้นะครับ แท็บโอนเงินตรงนี้นะครับผม ในกรณีที่บางท่านบอกว่าเติมเต็มเลยได้ไหมใน G Wallet นะ เติมเต็มได้ครับ เติม 3,000 4,000 ได้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราใช้เงินไม่หมดนะครับ หรือมีความจำเป็นต้องโอนเงินกลับไปที่บัญชีธนาคาร ก็มาที่แท็บตรงนี้นะครับ แท็บโอนเงินนะครับ มันก็สามารถที่จะโอนเงินกลับเข้าบัญชีธนาคารปกติของเราได้นั่นเองนะครับผมไม่ต้องกังวลตรงนี้ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับทิปเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมได้มาแชร์วันนี้นะครับผมก็หวังว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับที่มีปัญหานะสแกนไม่ผ่านบ้างนะโอนเงินไปใน G Wallet เยอะเกินไปแล้วอยากจะโอนกลับเข้าบัญชีธนาคารก็ทำได้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆข่าวสารดีๆนะครับผมสามารถกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ